เด๋อศิษย์ครูบาทุยครับ
อ๋อ
เชิญเลยครับ
และฝ่ายน้ำเงินพบกับเทพบัญชาศิษย์ครูบาหมูยิม
ครับมาแล้วนี่เลยครับเด๋อศิษย์ครูบา
โอ้โห
เสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายด้วย
ทุย ครับพี่เลี้ยงเลยนะฮะนี่พี่โทระเชิญยิ้ม
และนี่คือเทพบัญชานะครับ
นี่ ศิษย์ครูบาหมู
ศิษย์ครูบาหมูยิม
พี่เลี้ยงคือพี่สมรักคำสิง นะครับคู่นี้เป็นคู่หยุดโลกไหนบอกไหนแอดไหนบอกมวยเด็ก
เนี่ยมวยเด็กฮะ
มวยเด็กไหนอายุมันเหลือเด็กเหรอ
เนี่ยยิ่งแก่ก็ยิ่งทำตัวเป็นเด็กไง
ครับ
แล้วขอเสียงตบมือกับสมรักคำสิงห์ด้วยครับ
ครับพี่เลี้ยงเลยนะฮะ
ส่วนการเดิมพันคู่นี้นะครับ
ครับเดิมพันระหว่างโรงงานขนมเปี๊ยะ
ทางฝ่ายเด๋อนะครับเอาโรงงานนะครับลูกชิ้นหมูเป็นเดิมพัน
ครับ
ฝ่ายทางเทพบัญชาเดิมพันด้วยโรงงานขนมเปี๊ยะ
เรามาลุ้นกัน
ถ้าฝ่ายใดแพ้นะครับจะต้องหยุดกิจการของอีกฝ่ายนึงไป
เรามาลุ้นกันสิว่า ใครจะชนะใครจะแพ้หรือว่าใครจะตายคาเวที
และคู่มวยคู่นี้นะครับ
ครับ
หลวงตาบอกแล้วถ้าใครแพ้นะครับ หรือว่าโดนน็อกหลวงตาจะเป็นเจ้าภาพสวดให้2 คืน
ครับ หลวงตาบอกไม่สวดเผาเลยเผาเลยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนจะขึ้นเวที
ครับ
ขอเด็กๆสองตัวได้ไหม
ทำไมครับ ไม่ใช่ศาลพระภูมิ ประหลัดขิก
บางทีบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมทางเด๋อถึงเป็นศิษย์ครูบาทุย
เพราะว่าครูบาทุยกำจัดราคะแต่ว่าเด๋อนี่ยังราคะเต็มตัว
ส่วนทางเทพบัญชาที่เป็นศิษย์ครูบาหมู
เพราะว่า
เป็นนักมวยต่อต้านยาเสพติด
ครับ
เพราะว่านักมวยก็เลิกกัน ส่วนครูบาหมูก็โดนหลวงตาห้ามบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โห
เป็นการต่อต้านยาเสพติดครับ
ครับและมวยคู่อื่นแบกน้ำหนักแต่คู่นี้แบกอายุนะครับฝั่งเทพบัญชา 74 ฝ่ายเด๋อ 73 ใจเย็นครับอาจารย์เด๋อ ทำไมของขาดได้
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ของขาดได้ไง
ขอเชิญทีมงานนะครับ เอาลิ้นมาปาด สำรอกหน่อยนะ
เอามาเช็ดพื้นเช็ดพื้น
ขอเชิญ
โอ้โห
รอให้ไหว้ครูและถอดมงคลก่อนครับนักมวยทั้งสองฝ่าย
เป็นอะไรกับฝ่ายน้ำเงินเมื่อกี้ขยันห้าวเหลือเกิน
นี่นะครับ ระหว่างเด๋อศิษย์ครูบาทุยกับเทพบัญชาศิษย์ครูบาหมูยิม
ครับ สังเกตจากเทพอาวุธพ่นหน้าพ่นน้ำใส่ลูกพี่เลี้ยง พี่เทพ
ต่อไปเป็นการไหว้ครู
ครับ
ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของนักมวยทั้งสองท่าน
ครูบาอาจารย์
โคตรเหง้าศักราชของเขานั้นได้จากโลกนี้ไปแล้ว เขาได้ไหว้ครูระลึกถึง คุณพ่อคุณแม่ของเขา
และนี่ฝ่ายแดงนะครับคือเด๋อศิษย์ครูบาทุยทำการไหว้ครูก่อนส่วนทางเทพบัญชา ยังเดินเอามือลูดเชือกอยู่นะฮะ
นี่เขาจะเป็นลมเลยเขารูดเชือกทำไมฮะ
นึกถึงพ่อแก้วเม็ดไหม
บอกเขามากวนหากเลยครับ
อ๋อ นึกถึงว่าโรงงานขนมเปี๊ยะกูจะรอดไหม
ยิงธนูไปก่อนเลยนะฮะ
โอ้โห ดูลีลาจากเด๋อสิคุบาทุยนะครับ ราคายังเต็มตัวฮะยังแข็งแรงอยู่
คู่มวยคู่นี้บอกเลยถ้าท่านไม่สวยจริงไม่ได้ดูเขาต่อยกันนะฮะ
ไม่ดวงดีจริง
อ๋อไม่ดีจริงไม่ได้ดูเขาต่อย
ชมการไหว้ครูของทั้งคู่นะครับ
ทั้งหน่วยพยาบาลนะครับยาดมยาลมไม่ต้องนะครับเอาไปกับออกซิเจนอย่างเดียว
ครับ พร้อมที่จะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา เอาละครับดูการไหว้ครูของทั้งคู่นะครับ เทพบัญชานี่ไหว้สวยนะ
เทพบัญชาศิษย์ครูบาหมูยิม
ครับส่วนเด๋อศิษย์ครูบาทุยนี่พร้อมจะลุยได้ตลอดเวลา
เวลาท่านดูมวยคู่นี้และท่านไม่อยากจะดูมวยคู่อื่นเลย
เพราะว่า
เพราะถ้าไปดูคู่อื่นก็ไม่อยากกลับมาดูคู่นี้อีก
ครับโอ้มียั่วมียั่ว มวยคู่นี้เดิมพันสูงสุดนะก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งชามนะครับ
เป็นคู่มวยรุ่นในแอดนะฮะรุ่นในแอดน้ำหนัก19 ปอนด์
โอ้โห ผู้พันรอนวดแล้วผู้พันรอนวดแล้ว
ช่วยเอาพวงมาลัยออกจากเทพบัญชาหน่อยมองไกลๆเหมือนใครเอามาลัยไปคล้องประหลัดขิกนะฮะ
ครับอ๋อมีรางวัลอัดฉีดก่อนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะจากหลวงตาครับ
มีรางวัลอัดฉีดนะครับ
ครับ
หลวงตานะครับทางพระเดชคุณหลวงตาสินทรัพย์ครับมอบรางวัลอัดฉีดและพร้อมกับเป็นเจ้าภาพให้หนึ่งคืนนะฮะ ให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายคนละ 10,000 บาทครับผม
ครับ
แล้วขอเชิญพิธีกรไปรับรางวัลที่หลวงตาอีกคนละ 5,000 ฮะ
เดี๋ยวนะอ๋อไม่ลอกหลวงตาเรียก
เอ้าหลวงตาเรียก
พี่ศรีใช่พี่ศรี
พี่ศรีพูดไปก่อน
พี่ศรีเดี๋ยว
ขอบคุณสปอนเซอร์จากสุริยาหีบศพ นะครับซึ่งได้มอบ ให้กับ มุมน้ำเงิน2โลงนะครับแล้วก็มุมแดงอีก3โลงด้วยกัน
มอบอะไรนะพี่ มอบอะไรนะครับ
โลงศพฮะสุริยาหีบศพครับผม
พร้อมฉีดฟอร์มาลีนฟรีด้วย
ครับผม ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงชื่อจริง สมใจสุขใจ
ครับ
คุณพ่ออายุ47 ปี
ครับ
คุณแม่
เดี๋ยวลูก73พ่อ47ครับ
ส่วนนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพบัญชาชกมวยมาแล้ว5 ครั้ง
เป็นไงบ้าง
ครั้งแรกแพ้น็อก
ครั้งที่2
แพ้คะแนน
ครั้งที่3
ล้มมวย
ครั้งที่4
ชกไม่สมศักดิ์ศรี
ครั้งที่5
ไม่ได้ชกกรรมการแม่งจำหน้าได้
โอ้โหแสดงว่าไม่มีสักไฟเลย
ฝ่ายแดงสมใจสุขใจ
ครับ
ดาราคนโปรด
ใครฮะ
นกสินใจ
โอ้
ดาราที่ไม่ชอบ นกฉัตรชัย
เขาเกี่ยวอะไรกับนกเนี่ย
เอาละครับทั้งคู่เดินเข้าหา
ดูนะครับ
ครับ แม่ฝ่ายแดงเด๋อสิคุบาทุยไม่ ยอมมาลุยก่อน เทพบัญชายังแข็งแรงอยู่ฮะโอ้ยเสยคาง โอ้โหเก๋าโอ้ยเตะอย่างเดียวฮะเทพบัญชา โอ้โห
เดี๋ยวทำผมให้หยิกให้หยิกเดี๋ยวผมให้หยิกให้หยิก
เซเซเซ เทพบัญชา
เทพบัญชากับเด๋อศิษย์ครูบาทุย
ครับ เตรียมเปด้วยนะฮะเตรียมเปด้วยนะครับ
โอ้โหตอนนี้นะครับเล่นท้องอย่างเดียวนะครับมวยเตี้ยต้องเล่นท้องครับ
ครับ เดี๋ยวสิครูบาทุยนะฮะเอาโดนเตะโดนเตะ เอาถอดโดนถอดยอมเหรอ
หยุดครับหยุดหยุดหยุดครับหยุดครับหยุดครับอันนี้กรรมการไม่ได้ตีระฆังหมดยกนะครับแต่ตีระฆังหมดอายุนะฮะ
เขาเกิดอะไรขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหเทพบัญชา
เห่าเหลือเกินเทพบัญชา
ปรบมือกับเทพบัญชา ที่เด๋อสิกุบาทุยยอมเพราะว่าห่วงกลัวกัญชาจะหายนะครับ
ฝ่าย น้ำเงินนอกจากชนะแล้วหน้าตายังกลัวส้นตีนอีกนะครับ
พี่เด๋อครับอ๋อเชิญรับรางวัลอัปยศกับหลวงตาเลยครับ
ขอบคุณสุริยาหีบศพนะครับที่ได้นำ ลงมาให้
ตอนนี้ขอสัมภาษณ์นะครับทางเด๋อศิษย์ครูบาทุยเป็นไงบ้างครับการชกกับเทพบัญชา
โธ่ผมปล่อยชีวิตไว้เอง ผมเห็นอยู่แล้วว่าอยู่ยังไงก็ตายเพราะว่าพระอยู่นี่แล้ว
เอาพาอยู่
แต่ไม่นึกว่ามันจะเล่นผมแรงขนาดนี้
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เทพบัญชาครับรู้สึกไงครับเทพบัญชาครับที่ชนะครั้งนี้
รู้สึกเหี้ยอะไร
เหนื่อยมากเลย
เขาถามทางโน้น
รู้สึกไงครับ
เหนื่อยมากครับ
เดี๋ยวที่ไม่ลงเวทีเพราะเหนื่อยลงไม่ไหวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ เอ๊ะทางเด๋อศิษย์ครูบาทุยตรงนี้ใครเลี้ยงงูเห่าฟุตบาทฟุตบาทนะ
ผมก็คิดว่า ในโลกนี้ผม สู้ได้หมดครับไม่ว่าใครครับ ผมสามารถสู้ได้ครับผม
ไอ้เทพ ไอ้เทพในที่อื่นยังมีนะเว้ย
ไม่ยอม
กูไม่ยอม
ใครพูดใครพูด
เอาเด๋อพูด
จริงนะ รุ่นผมทุกรุ่นนะเจอได้นะฮะ บอดน้ำทิพย์และ
หลวงตามันนัดไม่เป็นนัดอะดูเลย
ครับเดี๋ยว
พอปากรวมแล้วเดินลงแม่งเตะเอาเตะเอา
ผมอยากจะเจอกันหลวงตาจริงๆครับ
เจอแล้วจะทำยังไง
เจอแล้วจะกราบเขา
อ๋อจะกราบหลวงตา อยู่เป็นนะเทพบัญชา
ขอเสียงตบมือให้กับป๋าเทพ โพธิ์งามครับ
ครับเด๋อดอกสะเดานะครับ
แล้วก็เด๋อดอกสะเดา
ครับผม
ด้วยความรักด้วยความศรัทธา
ครับ
แด่องค์หลวงตาสินทรัพย์
ครับผม
ทำอะไรก็ทำได้ถึงแม้ตัวเองใกล้จะตาย
ยังไม่ตาย
ใกล้สบาย
ถึงแม้ว่า ใส่อังเกิลแล้วก็ยังหัวใจแทบวายครับก็ยังขึ้นมาทำให้ท่านมีความสุขได้
ครับผม
ขอเสียงตบมือให้กับพี่เด๋อดอกสะเดาด้วยครับ
ครับพี่เด๋อพี่เทพนะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ต่อยจริง
ครับ
หยองช่องเม็กนะครับหยองช่องเม็กกับหลุยรังแค
ผมว่าคู่นั้นกลับได้เลยไม่มีใครดูแล้วล่ะ
เฮ้ยคู่นั้นก็เอาจริง